นี่บ้าหรือเปล่าฮะเริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
อื้อหือ
เฮ้ย ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆกุสามโก้ นะ
เท่าไหร่คะเพื่อนๆ โอ้โห ร้อยสี่สิบสองบาทจุดยี่สิบห้าสตางค์เนาะ โอเค อ่ะ โอ้โห อ่ะโอเคนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนะคะอ่ะเกมนี้นะคะ เดิมพันขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่ง บาทนะคะ สูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย บาทเนาะนะคะอ่ะโอเคนะคะ วันนี้นะเราก็จะมาเล่นเบ็ดอยู่ที่อ่ะห้าบาทกันก่อนเลยดีกว่านะคะอ่ะวันนี้นะคะทุนของเรา สามร้อย บาทนะคะอ่ะวันนี้เนาะเราก็ไม่ขอดูตารางอัตราจ่ายดีกว่านะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มเล่นกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเล่นนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะนะคะอ่ะวันนี้นะคะเราก็จะได้มารีวิวเกมนี้อีกรอบนึงนะคะ เป็นเกมมาใหม่เนาะนะคะ เมื่อวานเราก็ได้รีวิวไปแล้วนะคะ มันก็เข้าดีอยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราก็จะมาดูนะคะว่ามันจะแจกให้เราอีกหรือเปล่าเนาะนะคะ มาเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มเล่นกันเลยนะจ๊ะ อ่ะอย่าลืมนะคะ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ ไม่แนะนำให้รับชมเนาะนะคะ แต่ถ้าใครนะคะที่อยากให้เราคอมอ่าอยากให้เราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันใต้คลิปกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจัดให้เนาะนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทุน สามร้อย บาทตรงนี้นะคะ จะทำกำไรให้เราได้เท่าไหร่เนาะนะคะ ได้เสียเราไม่ซีเรียสนะคะ เรามาทำคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะ อือ
แหมมันจะหอมฉุย <laughs> ให้เอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว นี่บ้าหรือเปล่าฮะ จะรออะไรกันล่ะไปกันเลยสิวะเฮ้ยนั่นไง
อื้อหือ
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> อ้าวเฮ้ยนี่บ้าหรือเปล่าฮะเริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
อืม
<laughs> เฮ้ยทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆกุสามโก้ นะ
อื้อหือ อื้อหือมา สวย ได้อยู่ โอ้ มาดิ อื้อหือน่าเสียดายนะคะ บิ๊กวิน เท่าไหร่
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
อื้อหือร้อยสองบาทจุดห้าสิบสตางค์นะคะ อ่ะ โอเคเนาะ ไป ลุยต่อนะคะ ทุนของเราสามร้อยนะคะ ยังไม่ได้ทุนคืนเลยนะเพื่อนๆ อื้อหือมา เอ แถวสอง อื้อหือได้อยู่มา แถวสองมาหรือเปล่า นั่นแหละ อือหือ คิวนะคะ
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆกุสามโก้
อื้อหือ อื้อหือสามสิบ สวย อ้าว กระเป๋าเงิน อุ๊ย scatter มาว่ะ เฮ้ย มาได้ไงอ่ะ เอาดี อ่ะ โอเค scatter เราก็เข้าแล้วนะคะ มาเราได้ free spin สิบรอบนะคะ อ่ะ สำหรับใครนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้เนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ โอ้โห มาดิ เข้ามาทำอะไรได้หรือเปล่าเนี่ย อื้อหือ โอ้โห มา ได้อยู่
นี่บ้าหรือเปล่า
อื้อหือ
จะรออะไรกันล่ะไปกันเลยสิวะเฮ้ยนั่นไง ไม่ขนามือพี่เลย อ้าวเฮ้ยนี่บ้าหรือเปล่าฮะเริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
อื้อหือ
เฮ้ยทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆกุสามโก้
เท่าไหร่คะเพื่อนๆ โอ้โห ร้อยสี่สิบสองบาทจุดยี่สิบห้าสตางค์เนาะ โอเค อ่ะ โอ้โห อืม ก็ได้แค่นี้เนาะ เออ ได้กำไรร้อยกว่าบาทนะคะ ก็เอาไว้ก่อนเนาะนะคะ เอา โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ กำไรของเราก็ อ่า ไว้เพียงเท่านี้เนาะนะคะ เราก็แค่มา รีวิวเฉยๆนะคะว่า scatter มันจะเข้าให้เราหรือเปล่าเนาะนะคะอ่ะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะกำไรก็พอใจแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะนะคะคลิปนี้ถ้าเราพูดผิดกันใดเราต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครยังไม่กดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเลยนะจ๊ะสวัสดีจ้า
น้องรอพี่แป๊บ อ้าวเฮ้ย เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ ขยี้